ไทยโทคาแมคหนึ่ง ดวงอาทิตย์ประดิษฐ์สู่อนาคต พลังงานยั่งยืน การวิจัยพลังงานฟิวชั่นเครื่องแรกในอาเซียนที่จะเปิดเดินเครื่องเป็นทางการเดือนกรกฎาคมนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station สำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันในเรื่องของวิวัฒนาการเทคโนโลยีและด้านอวกาศกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยไทยได้พัฒนาเครื่องสร้างดวงอาทิตย์ประดิษฐ์หรือเครื่องโทคาแมคเครื่องแรกของประเทศและตั้งเป้าไว้ว่า สิบ ปีจะสำเร็จส่งออกพลังงานสะอาดเพื่ออนาคตของคนไทยและสร้างรายได้ให้ประเทศ ซึ่งเครื่องโทคาแมคเป็นเครื่องควบคุมการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากปฏิกิริยาฟิวชั่นเลียนแบบการทำงานของดวงอาทิตย์ เป็นอุปกรณ์กักเก็บพลาสมาพลังสูง โดยใช้สนามแม่เหล็กซึ่งปลอดภัยและเป็นมิตรกับโลก พลังงานสะอาดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่นจะสามารถนำไปใช้ในการอุตสาหกรรม การผลิตได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานสะอาดที่ใช้ทดแทนพลังงานฟอสซิลเพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อน สามารถนำไปทดแทนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในรูปแบบเดิมๆได้ หลายคนก็คงสงสัยว่า เอ๊ะ และเจ้าเครื่องไทยโทคาแมคหนึ่งมีที่มาที่ไปอย่างไร โดยเจ้าเครื่องโทคาแมคนี้ได้รับความร่วมมือจากประเทศจีน ซึ่งสถาบันนิวเคลียร์แห่งชาติหรือสทน.ได้รับเครื่องโทคาแมคจากสถาบันพลาสมาฟิสิกส์ประเทศจีน ตามข้อตกลงความร่วมมือที่ลงนามไว้เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้นำมาศึกษาวิจัยการใช้ประโยชน์จากการจำลองปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่น เพื่อสร้างให้เกิดพลาสมาอุณหภูมิสูง เป็นการจำลองปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่นที่เกิดตามธรรมชาติบนดวงอาทิตย์ให้เกิดขึ้นบนโลก ซึ่งก่อนการส่งมอบจะได้มีการฝึกอบรมให้กับนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรชาวไทยจำนวน เก้า คนเป็นระยะเวลากว่า สาม เดือน เพื่อเรียนรู้ทางทฤษฎีและวิธีการใช้งานเครื่องอย่างครบถ้วน โดยเครื่องโทคาแมคที่ส่งมอบมาประกอบด้วยชิ้นส่วนหลัก สี่ร้อยหกสิบสอง ชิ้น มีน้ำหนักมากกว่า แปดสิบสี่ ตัน ส่งมายังประเทศไทยด้วยตู้คอนเทนเนอร์ หก ตู้ ถึงท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อติดตั้งในอาคารปฏิบัติการเครื่องโทคาแมค ณ สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ สำนักงานใหญ่ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เครื่องโทคาแมคเครื่องแรกของไทยเครื่องนี้ จึงได้มีชื่อว่าไทยโทคาแมคหนึ่ง โดยนับตั้งแต่เริ่มติดตั้งเครื่องไทยโทคาแมคหนึ่ง การดำเนินการการติดตั้งเป็นไปตามแผนงาน มีผู้เชี่ยวชาญและทีมวิศวกรจากสถาบันพลาสมาฟิสิกส์ประเทศจีน ร่วมด้วยทีมงานจากศูนย์วิศวกรรมและเทคโนโลยีนิวเคลียร์ชั้นสูงของสทน.และทีมวิศวกรจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จนกระทั่งเข้าสู่ สถานะพลาสมาได้สำเร็จ แผนการต่อไปคือทีมงานจะทดลองการเดินเครื่องเพื่อนำไปสู่การเพิ่มกำลังการเดินเครื่องให้เข้าสู่สถานะการเดินเครื่องปกติ ด้วยกระแสพลาสมาระดับ ห้าหมื่น แอมแปร์ นาน หนึ่งร้อย มิลลิวินาที และจะเริ่มเดินเครื่องอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยสามารถทำเรื่องนี้ได้เป็นประเทศแรกในอาเซียน และจะเป็นไม่กี่ประเทศในโลกที่สามารถสร้างดวงอาทิตย์ประดิษฐ์หุ้มความร้อนด้วยพลาสมาได้และมีความปลอดภัย ภายในเวลาไม่เกิน สิบ ปี ประเทศไทยจะสามารถสร้างเครื่องโทคาแมคได้สำเร็จ และประเทศไทยจะมีความมั่นคงทางพลังงาน มีพลังงานสะอาดใช้ และสามารถส่งออกพลังงานเหล่านี้ไม่เกิน สามสิบ ปี ประเทศไทยจะมีโรงงานไฟฟ้าฟิวชั่น พลังงานจากดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย คนไทยวิศวกรไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ สำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็น เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และทัศนคติซึ่งกันและกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดคงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ